สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนฤมล มูลสาร รหัสนักศึกษา หกศูนย์แปดหนึ่งแปดหกศูนย์สามศูนย์ศูนย์ห้า สาขาวิชาการศึกษาปฐมวัย ชั้นปีที่ สี่ ห้อง สาม ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ดิฉันจะมานำเสนองาน ในรายวิชาอาหารและอนามัยสำหรับแม่และเด็กปฐมวัยนะคะ ค่ะ โดยวิชานี้นะคะก็จะเป็นส่วนหนึ่งของรายวิชา การสะท้อนผลการปฏิบัติงานของครูปฐมวัยนะคะ เชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ ค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ จงอธิบายความหมายความสำคัญ แนวคิดหลักการและทฤษฎีที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพอนามัยของแม่และเด็กปฐมวัยนะคะคำตอบนะคะ ความหมาย สุขภาพอนามัยของแม่และเด็กปฐมวัยนะคะ การอนามัยแม่และเด็กเป็นการดูแลสุขภาพที่สำคัญ ซึ่งเริ่มต้นตั้งแต่การดูแลครรภ์เพื่อให้การตั้งครรภ์และการคลอดมีคุณภาพ แม่และทารกปลอดภัยนะคะ ความสำคัญสุขภาพอนามัยของแม่และเด็กปฐมวัยนะคะ ก็คือสุขภาพแม่นะคะ สุขภาพแม่มีความสำคัญอย่างมาก สุขภาพที่ดีของแม่ย่อมหมายถึงสุขภาพที่ดีของเด็ก ผลกระทบที่เกิด สุขภาพของแม่ย่อมส่งผลกระทบถึงสุขภาพของเด็กนะคะ สุขภาพเด็ก สุขภาพเด็กมีความสำคัญ เพราะถ้าเด็กมีสุขภาพดี เป็นพื้นฐานแล้วจะช่วยให้เด็กเจริญเติบโตทางด้านร่างกาย สุขภาพจิตดี ร่าเริงแจ่มใสสมวัยนะคะ แล้วก็แนวคิดหลักการอนามัยของแม่และเด็กนะคะ ก็คือทฤษฎีพัฒนาการเด็กปฐมวัย ท่านที่หนึ่งนะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับซิกมันด์ฟรอยด์นะคะ มีความเชื่อว่าพัฒนาการบุคลิกภาพของคนขึ้นอยู่กับความต้องการพื้นฐานของสรีระและแรงขับโดยสัญชาตญาณนะคะ สองนะคะ อีริกสันมีแนวคิดว่าวัยเด็กเป็นวัยที่สำคัญและพร้อมเรียนรู้สิ่งต่างๆรอบตัวนะคะ สาม เพียเจได้อธิบายถึงพัฒนาการทางความคิดและสติปัญญาว่า บุคคลสามารถคิดและแสดงความคิดของตนออกมาได้ย่อมเป็นผลมาจากขบวนการปรับเข้าสู่โครงสร้างนะคะ แล้วก็ สี่นะคะ ลอเรนซ์ โคลเบิร์กนะคะ นักจิตวิทยาชาวอเมริกันนะคะ เห็นว่าพัฒนาการทางการคิดเป็นพื้นฐานพัฒนาการทางจริยธรรม ซึ่ง จริยธรรมของบุคคลจะมีลำดับขั้นที่แตกต่างกัน มีระยะเวลาของพัฒนาการในแต่ละขั้นต่างกันนะคะสอง ต่อไปก็จะเป็นข้อที่สองนะคะ ก็คือจงอธิบายคำว่าภาวะทางโภชนาการของเด็กปฐมวัย อาหารและสารอาหารสำหรับเด็กปฐมวัยนะคะ ค่ะสำหรับคำตอบนะคะ ภาวะโภชนาการเด็กนะคะ ปัจจัยด้านแม่นะคะ ก็คือคุณลักษณะของมารดาอายุการศึกษาอาชีพสำหรับภาวะสุขภาพระหว่างตั้งครรภ์นะคะ ก็คือโรคประจำตัว ภาวะแทรกซ้อน การติดเชื้อระหว่างตั้งครรภ์ การฝากครรภ์และการทำคลอดนะคะ ประวัติการฝากครรภ์อย่างนี้นะคะ ค่ะต่อไปก็จะเป็นปัจจัยด้านเด็กนะคะ ภาวะสุขภาพของเด็กแรกเกิด น้ำหนักแรกเกิด ภาวะแทรกซ้อนหลังคลอด การเจ็บป่วยของเด็ก โรคประจำตัวของเด็ก ภาวะโภชนาการของเด็ก แล้วก็การกินนมแม่ การได้รับยาเสริมธาตุเหล็กอย่างนี้นะคะ ค่ะปัจจัยสิ่งแวดล้อมนะคะ ก็คือคุณลักษณะของผู้ดูแลอายุการศึกษาอาชีพลักษณะครอบครัว รายได้ของครอบครัวเป็นต้นนะคะ ค่ะต่อไปก็จะเป็นเกี่ยวกับอาหารและสารอาหารสำหรับเด็กปฐมวัยนะคะ หนึ่ง ควรจัดอาหารให้ครบห้าหมู่นะคะ สอง ให้ร่างกายได้รับไขมันที่พอเหมาะ สาม ควรให้เด็กรับประทานอาหารน้ำตาลแต่พอควร สี่ นะคะ ควรให้เด็กรับประทานอาหารประเภทผักและผลไม้นะคะ ค่ะต่อไปก็จะเป็นข้อที่สามนะคะ จงบอกวิธีการดูแลการส่งเสริมโภชนาการที่ดีให้กับเด็กปฐมวัยนะคะคำตอบนะคะ การฝึกบริโภคนิสัยที่ดีนะคะ ก็หนึ่ง หนึ่งนะคะ ให้กินอาหารครั้งแรกทีละน้อยปรุงแต่งรสสีสันตามที่เด็กชอบ ถ้าเด็กไม่ชอบกินก็ไม่ควรขืนใจหรือบังคับ สอง ฝึกมารยาทในการกิน สาม สร้างบรรยากาศที่ดีในการกินอาหาร สี่ พ่อแม่ผู้ใหญ่ต้องทำตัวอย่างที่ดีให้เด็ก โดยการกินอาหารที่ดีมีสุขภาพแล้วชักจูงเด็กให้กินด้วยนะคะ ห้า นะคะ กินอาหารให้ครบทั้งสามมื้อนะคะ แล้วก็บทบาทของครูผู้ดูแลเด็กนะคะ ก็คือ หนึ่ง ปฏิบัติหน้าที่ตามกิจวัตรของเด็ก สอง ส่งเสริมพัฒนาการและการเรียนรู้ของเด็กในลักษณะบูรณาการ สาม สังเกตเฝ้าระวังและบันทึกความเจริญเติบโตพฤติกรรมพัฒนาการด้านต่างๆของเด็กนะคะ ค่ะต่อไปนะคะก็จะเป็นโภชนาการสำหรับเด็กปฐมวัยและวัยก่อนเรียนนะคะ ก็คือการได้รับสารอาหารที่ครบถ้วนและเพียงพอต่อความต้องการของเด็กนะคะ จะช่วยให้ร่างกายเด็กเจริญเติบโตได้เต็มศักยภาพ คุณพ่อคุณแม่จึงควรให้ความสำคัญกับการเลือกโภชนาการที่เหมาะสมให้กับเด็ก นะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นข้อที่สี่นะคะ จากปัญหาทางโภชนาการนะคะ ปัญหาสุขภาพและการให้บริการแก่ปัญหาสุขภาพในฐานะที่คุณเป็นครู คุณมีวิธีการในการดูแลสุขภาพของเด็กปฐมวัยในโรงเรียนได้อย่างไรนะคะ ก็คือคำตอบนะคะก็คือ วิธีการดูแลสุขภาพเด็กนะคะ หนึ่ง ฝึกอนามัยให้เด็ก สอง ปลูกฝังให้เด็กรักการออกกำลังกาย สาม รับประทานอาหารให้ครบสามมื้อ สี่ เปลี่ยนจากการทานขนมและน้ำอัดลมมาเป็นการรับประทานผักและผลไม้แทนนะคะ ห้า มอบอิสระในการเรียนรู้ให้แก่เด็ก นะคะค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นข้อที่ห้านะคะก็คือท่านคิดว่าการให้ความรู้เกี่ยวกับสุขภาพอนามัยแก่มารดาการป้องกันอุบัติเหตุและการปฐมพยาบาลเบื้องต้นมีผลดีอย่างไรกับเด็กปฐมวัยและมารดาจงอธิบายค่ะค่ะคำตอบนะคะก็คือการให้ ความรู้เกี่ยวกับสุขภาพอนามัยแม่ แก่มารดานะคะก็คือ จะจะมีผลดีนะคะก็คือ เพราะสุขภาพอนามัยและการป้องกันอุบัติเหตุและการปฐมพยาบาลเบื้องต้นทั้งหมดนี้เป็นเรื่องที่ใกล้ตัวมากๆนะคะก็คืออุบัติเหตุเกิดได้ทุกเมื่อทุกเวลาเสมอนะคะการเรียนรู้การปฐมพยาการปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะคะเพื่อรับมือกับสถานการณ์ที่ไม่คาดคิดจึงเป็นเรื่องสำคัญการปฐมพยาบาล เบื้องต้นที่ถูกต้องอาจจะช่วยป้องกันความพิการที่เกิดขึ้นจากการบาดเจ็บไม่ว่าจะเป็นความเจ็บป่วยจากอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆนะคะก็ตามจะช่วยลดความรุนแรงของอาการนั้นได้นะคะแล้วก็ลดอาการรุนแรงของการบาดเจ็บและช่วยให้ร่างกายของผู้ป่วยกลับสู่สภาพเดิมโดยเร็วนะคะค่ะสำหรับรายวิชานี้นะคะดิฉันก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณค่ะ